การลงทุนในคริปโตในโทเค็นอะไรพวกนี้
บิตคอยอะไรพวกเนี้ยนะ
บิทคอย อาจารย์ยังยืนยันในจุดยืนวิชาการเดิมใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันยังเสี่ยงอยู่
จริงๆหลายคนคิดเหมือนผมนะแต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวเปื้อนกลัวแปดเปื้อนกลัวใครมาด่าทออะไรเงี้ยทำให้แปดเปื้อนโดยเฉพาะพวกอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย
อาจารย์เห็น
คือถ้าเรารู้จริงเนี่ยนะเราคงเลิกเล่นไปแล้วแต่ถ้าผู้ที่พูดเนี่ยอาจจะรู้ไม่จริงอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ในแง่หนึ่งข้าจะบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนที่แก่แล้วนี่66ปีเดียวกับเบิร์ดแต่ยับเยินกว่าเบิร์ดเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับมองว่าเป็น
อืม
ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยแต่ผมอยากบอกว่าเนี่ยความคิดอย่างพวกเขาเนี่ยนะอาจจะเป็นไดโนเสาร์หนุ่ม
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมพวกไดโนเสาร์หนุ่มเนี่ยพอเจออินฟลูเอนเซอร์รุ่นหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยนะมาพูดมามักจะเชื่อโดยไม่ไตร่ตรองอันนี้แสดงว่าขาดข้อมูลได้แต่ถาม ChatGPT อย่างเดียวเนี่ยอันนี้แสดงว่าเราเป็นคนยอมจำนนนี่คนรุ่นใหม่อะไรที่เป็นคนยอมจำนน
อืม อืม
อยู่ดีๆไปถาม ChatGPT มันก็ไปถามสามเจ้าไปเสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ยโอ้อย่างนี้นะเป็นคนยอมจำนนขาดความคิดที่ปฏิวัติ
อืม
ขาดความคิดที่จะคิดแบบใหม่ๆอย่างนี้นี่ เจริญยาก
อืม ครับ คุยเรื่องการลงทุนอาจารย์เป็นคนที่ถือเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอะ
ได้ ไม่หรอกครับ
ที่ชอบพูดเรื่องการลงทุนในโลกโซเชียลมากๆและก็มีการถกเถียงกันสูงมากๆเลยตอนที่ขึ้นเวทีกับคุณซีเคคุณกับคุณดิวอะไรเงี้ยครับอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์โกรธไหมที่แบบโดนคนรุ่นอายุน้อยๆแบบ
โอ้มันก็ตอนนั้นก็
วิจารณ์อาจารย์รุนแรง
ด่าทอผมก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้แบบว่าฝืนยิ้มด้วยนะ ถือว่าให้อภัยกันไปอะไรเงี้ยแต่ก็หลังท่านก็คุณดิวก็มากราบขอโทษแกบอกว่าเนี่ยมากราบขอโทษเราก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
นะไม่เคย
อาจารย์ ยังมีจุดยังยืนยันในจุดยืนเดิมไหม ว่าแบบการลงทุนในคริปโตในอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะโทเค็นอะไรพวกนี้
บิตคอยอะไรพวกเนี้ยนะ
บิทคอย อาจารย์ยังยืนยันในจุดยืนวิชาการเดิมใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันยังเสี่ยงอยู่
จริงๆหลายคนคิดเหมือนผมนะแต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวเปื้อนกลัวแปดเปื้อนกลัวใครมาด่าทออะไรเงี้ยทำให้แปดเปื้อนโดยเฉพาะพวกอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยกลัวมากอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นอาจารย์ที่ไม่กลัวนะเพราะว่าเนี่ยผมเพื่อนร่วมงานพนักงานผมเนี่ยมีเป็นร้อยคนเนี่ยนะผมเจอหน้าเขาเนี่ยผมยกมือไหว้ก่อนเลยนะถึงแม้จบมาใหม่ๆนะเราจะได้ลดอัตราถือเป็นการ shake hand ถือเป็นการทักทายอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าคนอื่นมันมีอัตราสูงมันก็ไม่กล้าเหมือนกันดังนั้นจริงๆคนค้านเยอะแต่เขาไม่อยากพูดเท่านั้นเองครับ
ครับ เขาบอกอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับ ไม่เหมือนอาจารย์เป็นคนที่ไม่เปิดกว้างในการเรียนรู้การลงทุนใหม่ๆหรือเปล่ายังยึดติดอยู่กับการลงทุนแบบเดิมแบบเขาเรียก old school แบบ conservative อาจารย์เห็น
คือถ้าเรารู้จริงเนี่ยนะเราคงเลิกเล่นไปแล้วนะแต่ถ้าผู้ที่พูดเนี่ยอาจจะรู้ไม่จริงอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ในแง่หนึ่งข้าจะบอกว่าเนี่ยผมเป็นคนที่แก่แล้วนี่66นะปีเดียวกับเบิร์ดแต่ยับเยินกว่าเบิร์ดเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับมองว่าเป็น
คิดยังไง อืม
ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยแต่ผมอยากบอกว่าเนี่ยความคิดอย่างพวกเขาเนี่ยนะอาจจะเป็นไดโนเสาร์หนุ่ม
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมพวกไดโนเสาร์หนุ่มเนี่ยพอเจออินฟลูเอนเซอร์รุ่นหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยนะมาพูดมามักจะเชื่อโดยไม่ไตร่ตรองอันนี้แสดงว่าขาดข้อมูล นะเอาแต่ว่าใครได้เรานับถือแล้วก็มืดบอดแบบม้าลำปางมองแค่จุดเดียวอะไรเงี้ยอันเนี้ยต่างหากที่เรียกว่าเป็นไดโนเสาร์หนุ่มเป็นคนที่ขาดข้อมูลนะเชื่อตามๆกันอย่างนี้นี่ไม่เป็นคุณสมบัติของเยาวชนที่เป็นความหวังของชาติ
อาจารย์ยืนยันว่าแม้อาจารย์อายุ66แต่อาจารย์ไม่ใช่คนที่เชื่อตามๆกัน
โอ้โหนี่ผม search มีข้อมูลตลอดเวลาเลยข้อมูลผมใหม่ที่สุดอย่างเช่นข้อมูลเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะทุกอย่างใหม่ที่สุดเนี่ยนะเพราะเป็นศูนย์ข้อมูลทำเอง
อาจารย์มองต่างมุม
แล้วก็เป็น first hand information ไม่ใช่ second hand information ไม่ใช่ไปจำน้ำลายกันมาพูด <laughs> แล้วก็ไม่ได้แบบว่า เชื่ออินฟลูเอนเซอร์หรือเชื่อใครส่งเดชอะไรเงี้ยนะครับ
ครับอาจารย์อันนี้ถามเป็นความรู้แบบ ภาษาชาวบ้านเลยนะครับอยากคุยอยากถามว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยราคาบ้านแพงใช่ไหม
ยินดีครับ บางคนบอกว่าประเทศไทยบ้านแพงอย่างเช่นUrban Land Institute เนี่ยนะครับที่กรุงวอชิงตันดีซีบอกว่าคอนโดในบ้านราคาบ้านเหมือนคอนโดเนี่ยครับยกตัวอย่างคอนโดในบ้านเราเนี่ยมีราคาสูงถึง21เท่าของรายได้ แต่ที่ผมไปดูในรายละเอียดเนี่ยปรากฏว่าเป็นข้อมูลไม่จริงนะครับอาจจะเรียกว่าข้อมูลเท็จก็ได้ผมก็เลยดูว่าอ๋อทำไมเขาถึงบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าราคาคอนโดเฉลี่ยในกรุงเทพเนี่ยราคา8ล้านกว่าบาท แต่ผมในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเราพบว่าคอนโดในกรุงเทพที่ขายใหม่ๆซิงๆเนี่ยนะประมาณ4ล้าน9นะถ้าเกิดว่ารวมพวกคอนโดที่เปิดขายมานานแล้วเนี่ยครับอาจจะประมาณ4ล้านแล้วถ้าเกิดรวม คอนโดที่ อยู่ในมือชาวบ้านด้วยเป็นมือสองเนี่ยเฉลี่ยแล้วแค่3ล้านเองไม่ใช่8ล้านกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับและขณะเดียวกันเขาบอกรายได้ต่อเดือนของครัวเรือนเนี่ยเท่ากับ 31,000 แต่จริงๆมัน 40,000 กว่าบาท ดังนั้นถ้าเรา 40,000 กว่าบาทเนี่ยคูณด้วย12เนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปหารด้วยที่ ประมาณ3ล้านเนี่ยมันเท่ากับ 6-7 เท่าเท่านั้นเองไม่ใช่21เท่าแต่อันนี้อาจจะทำให้รัฐบาลรับรู้ข้อมูลผิดก็เลยไปสร้างบ้านอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะครับ
อันนี้ถามแบบชาวบ้านอีกแล้วผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยผมทำงานอยู่ตรงชานชานเมืองกรุงเทพเนี่ย
ครับผม ครับ
แล้วเงินเดือนผมเนี่ย เงินเดือน 20,000 30,000 40,000 ประมาณเนี้ย
ครับผม
ตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะซื้อบ้านในกรุงเทพได้แล้วคอนโดมันแพงมากเรารู้สึกแบบนี้
โอ้ ซื้อได้แต่ว่าอาจจะราคาถูกก็มีแต่บางทีอาจจะ ไกลไปหรืออะไรก็ตามอย่างเช่นแถวรังสิตเนี่ยคอนโดเนี่ยยูนิตหนึ่งนะ30ตารางเมตรเนี่ยนะ 200,000 บาท 300,000 บาทยังมีขายเลย
ถือว่ายังราคายังอยู่ใน
แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันถูกเกินไปหรือเปล่าหลักการที่เราคำนวณก็คือว่าสมมติถ้าเรามีรายได้เดือนหนึ่ง10,000นะเราต้องมีการผ่อนชำระไม่น้อยกว่าไม่เกิน 3,000 บาท นะคือ 30% ถ้าเกินกว่า 30% เนี่ยซื้อไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดเราจะผ่อนได้แค่ 3,000 บาทเนี่ยนะครับนะเราก็ต้องซื้อบ้านในราคาที่ไม่แพงนักเนี่ยครับอาจจะประมาณสัก 500,000 บาท แต่ถ้าเราสามารถผ่อนได้ที่ 6,000 เช่นเรามีได้ 20,000 เนี่ยเราซื้อได้ล้านหนึ่งถ้าเรามีรายได้สัก 40,000 เนี่ยครับเราอาจจะสามารถที่จะผ่อนได้มากขึ้นแต่นี่บางทีบางคนอาจจะอยากจะซื้อบ้านแพงๆโดยไม่ดูฐานะของตัวเอง นะอันนี้อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเราพอมีเงินเก็บไว้บ้างเป็นเงินดาวและขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะผ่อนชำระเขาเห็นว่าเราไม่มีหนี้แล้วก็ผ่อนที่ 30% ของรายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยครับแบงก์นี่แทบจะอุ้มเราไปกู้เลยเพราะว่าเขาอยากให้ปล่อยกู้เต็มทีแต่พวกที่ไปขอกู้เนี่ยส่วนมากคุณภาพไม่ผ่านครับ
อาจารย์ยืนยันว่าถ้าความคิดความเชื่อที่ว่าบ้านในกรุงเทพมันแพงเกินไปแล้วไม่มีให้ซื้อแล้วเนี่ย
ไม่เป็นความเข้าใจผิด
ไม่จริง มันมีอยู่
มีเยอะแยะเลยครับเต้นบ้านมือสองเนี่ยถ้าเราเดินดูเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่ต้องการจะขายเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปดูเรื่องอย่างบางคนถูกความคิดย้อมมาบอกว่า
มันมีอยู่
บ้านมือสองนี่บ้านผีสิงมั่งอะไรซึ่งมันไม่จริงนะครับหรือว่าบ้านมือสองไปซื้อบ้านมือหนึ่งดีกว่าจะได้ใหม่ๆเฮงๆไอ้บ้านมือหนึ่งบางทีคนงานตายอยู่นั้นก็มีนะฉะนั้นเรามาต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ยังมี supply อีกเยอะไม่มีใครเดินขบวนนะแบบฮ่องกงไต้หวันเนี่ยชาวบ้านเดินขบวนกันใหญ่เลยนะบอกบ้านแพงซื้อไม่ไหวบ้านเราไม่มีใครเดินขบวนเลยนะ
เฮ้ยอาจารย์เล่าตลาดบ้านมือสองให้ฟังหน่อยไหมครับว่า
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วปีนี้จะเป็นยังไง
ครับคือปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยบ้านมือหนึ่งมันเป็นบ้านขนาดใหญ่ตลาดขนาดใหญ่นะแต่ว่าตั้งแต่ปี2025มาเนี่ยนะตอนนั้นเรามีบ้าน1ล้านหลังตอนนี้มีบ้านอยู่เกือบ5ล้านหลังแล้วแสดงว่าในระยะเวลาแค่40กว่าปีเนี่ยเราผลิตบ้านขึ้นมาเยอะมากมันก็เลยกลายเป็นเงาตามตัวกลายเป็นบ้านมือสองเยอะมากอย่างที่บอกเนี่ยว่าบ้านมือสองเราเนี่ยครับอาจจะมีประมาณสักเกือบล้านหน่วยในขณะที่บ้านมือหนึ่งมีประมาณสัก400,000เนี่ยอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ขนาดบ้านมือสองเนี่ยใหญ่กว่าบ้านมือหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อย่างในอเมริกาเนี่ยขนาดบ้านมือสองเนี่ยจะใหญ่กว่าบ้านมือหนึ่งประมาณ5เท่าของเราอาจจะประมาณสัก2เท่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ต่อไปเนี่ยบ้านมือสองจะมีมากขึ้นการผลิตที่อาศัยใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีจำนวนน้อยลงเพราะว่าถ้าเราซื้อบ้านมือสองมันมีข้อดีเยอะแต่ไม่ได้การส่งเสริมเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์ของผู้ประกอบการเพราะว่าหนึ่งมันใกล้ดีนะสองเราเห็นเลยว่าถูกกว่าสามก็อยู่ใกล้ๆชุมชนมากกว่าไอ้บ้านมือหนึ่งส่วนมากอยู่ไกลๆนะครับแล้วเราก็รู้ว่าแถวนี้เคยน้ำท่วมหรือเปล่าเพื่อนบ้านดีไม่ดีเราก็รู้ได้หมดการรักษาดูแลค่าส่วนกลางแพงไปไหมถูกไปไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูได้ดังนั้นซื้อบ้านมือสองน่าจะเป็นประโยชน์ที่สำคัญผมเองก็ชอบซื้อบ้านมือสองเหมือนกันนะบ้านมือสองบ้าง รถมือสองบ้างอะไรสมัยก่อนเนี่ยครับ
มันคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในการซื้อบ้านอาจารย์
ได้เลยได้เลย
ว่า มันมีเทรนด์ว่าในยุคตอนนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านแล้วยุคนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านแล้วคนรุ่นใหม่เขาเน้นเช่ากันแล้วอันนี้จริงไหมแล้วในมุมมองส่วนตัวอาจารย์เห็นยังไง
โอ้ครับผม ครับอันนี้คงจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับว่าความเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวนี้เขาเลิกซื้อบ้านไปแล้วคือคนที่เพิ่งจบใหม่การศึกษาใหม่เนี่ยเพิ่งอายุ21 22เนี่ยจนถึง30เนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยซื้อบ้านหรอกครับอาจจะซื้อรถจะไม่ได้ว่าอะไรจะได้ไปเฉิดฉายหน่อยนึงเนี่ยนะครับหรือซื้อเครื่องประดับอะไรพวกนี้นะซื้อบ้านนี่คงเป็นส่วนน้อยมากเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักนะครับบางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัด แต่ส่วนมากก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในกรุงเทพเนี่ยและที่สำคัญ คนที่เพิ่งจบใหม่ๆเนี่ยครับก็มักจะทำงานเดือน2เดือนก็ย้ายอีกแล้วดังนั้นจะไปซื้อบ้านอยู่กับที่เดียวคงไม่ได้นะครับเช่าบ้านเนี่ยจะเหมาะสมกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ใกล้จะตกล่องปล่องชิ้นนะใกล้จะแบบว่ามีครอบครัวเนี่ยจะคิดจะซื้อบ้าน นะดังนั้นตอนนี้ยังไม่ซื้อกันเท่าไหร่แต่มีบางคนบอกเหมือนกันว่าโอ้ต่อไปประชากรไทยจะลดเช่น60 ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรไทยจะลดเหลือแค่ครึ่งเดียวเหลือ33 ล้านนะครับซึ่งอาจจะไม่จริงเหมือนกันอย่างเช่นตอนนี้ประชากรสิงคโปร์ยังเพิ่มขึ้นนะประชากรหลายประเทศเพิ่มขึ้นรัฐบาลก็อาจจะส่งเสริมให้มีบุตรมากขึ้นนะแต่อันนั้นเป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะแต่เป็นไปได้เหมือนกันที่ชุมชนในชนบทเนี่ยอย่างเช่นหมู่บ้านในอีสานเนี่ยอาจจะมีคนไปอยู่น้อยลงแล้วเพราะว่าคนอยากอยู่ในเมืองมากกว่านี่ก็เป็นไปได้ครับ บางคนบอกว่าโอ้ตอนนี้ดูสิบ้านขายไม่ออกสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ไม่ค่อยดีดังนั้นอย่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อันนี้ภาพรวมก็อย่างหนึ่งแต่ในทุกๆในทุกๆสถานการณ์เนี่ยมีโอกาสเสมอ
ยังไงครับ
ในทุกๆสถานการณ์มีโอกาสเสมอแปลว่าถ้าเกิดในสถานการณ์ที่กำลังขึ้นเนี่ยนะก็มีโอกาสเจ๊ง นะอย่างเช่นเราทำบ้านจัดสรรขายเนี่ยในสถานการณ์ที่ตลาดกำลังดีเนี่ยนะครับเราทำบ้านจัดสรรขายไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าราคาปรับตัวไม่ทันเนี่ยนะราคาค่าก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันเรายึดที่ราคาขายเดิมเนี่ยบางทีสร้างต่อไม่ได้เจ๊งไปก็มีเหมือนกันนะทั้งที่ขายดีขายดีเนี่ยครับขายไปร้องไห้ไปก็มีนะแต่ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยไม่ค่อยมีคนซื้อบ้านเนี่ยนะครับนะ ราคามันถูกนะดังนั้นเราซื้อเอาไว้เนี่ยแล้วเราไปขายต่อเนี่ยได้กำไรงาม นะดังนั้นเนี่ยในสถานการณ์ที่ตกลงมาเนี่ยครับคนเกิดแพนิคก็คือเกิดความตกใจพอเขาตกใจเนี่ยเราสวนก็ไปซื้อเนี่ยนะครับนะโอกาสที่เราจะทำกำไรมีสูงมาก
ผมเป็นคนรุ่นใหม่เป็น
ครับผม
Gen Y เพิ่งจะทำงาน Gen Z เพิ่งจะทำงานนะครับ
ครับผม
ผมอยากมีบ้านสักหลังหนึ่ง อาจารย์แนะนำวันนี้พศนี้คนรุ่นใหม่ที่อยากมีบ้านหลังแรกจะต้องเต็มตัวยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง
อย่างหนึ่งเนี่ยเรา ต้องเก็บเงินก่อนมีบางคนถามผมว่าผมมีเงิน 4,000 จะไปลงทุนอะไรได้บ้างผมเลยบอกว่า เอาจริงๆแล้วเอาไปเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยนะถ้าฝากยาวๆปี2ปีเนี่ยได้ 2.5% ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ถึง 1% นะดังนั้นไม่ต้องกลัวเงินเฟ้อไอ้คนที่กลัวเงินเฟ้อเนี่ยพวกที่ไม่มีตังค์มันกลัวหรือถูกหลอกให้กลัวอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าเราเก็บเงินได้สักจำนวนหนึ่งนะสมมติเดือนหนึ่งเราเก็บได้ 4,000 นะปีหนึ่งก็ 48,000 นะเราก็ไป เริ่มต้นดาวบ้านได้แล้วนะดาวบ้านเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยๆไปผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยครับก็สามารถที่จะซื้อบ้านได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณมีเงินเดือนเดือนละ 20,000 คุณจะไปซื้อบ้านราคา5 ล้านมันคงเป็นไปไม่ได้ต้องสมฐานะเราก็คือว่าเราต้องคำนวณดูว่ารายได้เราเนี่ยนะ 30% เอามาผ่อนบ้าน 40% ไม่ได้นะเยอะเกินไปเพราะเราต้องมีค่าที่อยู่ค่ากินค่ายารักษาโรคค่าเครื่องนุ่งห่มค่าไปเที่ยวอีกอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยใช้ได้แค่ 30% สมมติถ้าเรามีเงินเดือนเอาแบบธรรมดาธรรมดาประมาณสัก 40,000 บาทแล้วกันนะ 40,000 บาทเนี่ยเราก็ต้องผ่อนเนี่ยนะครับประมาณสักไม่เกิน 12,000นะถ้าไม่เกิน 12,000เนี่ยเราอาจจะซื้อบ้านได้ประมาณสัก 2.5 ล้าน ไม่เกินนี้แต่ถ้าเรามีเงิน 40,000 บาทแล้วเราต้องการซื้อบ้านราคา 8 ล้านมันไม่ได้เราต้องลดเป้าลงมาคุณจะไปซื้อบ้านเห็นช้างขี้ตามช้างซื้อบ้านราคาแพงๆกันไม่ได้เราต้องยอมที่จะลดลงมาแล้วก็ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันพลวัตมันหมุนเวียนไปตามฐานะถ้าฐานะเราดีขึ้นเราก็ย้ายไปอยู่คฤหาสน์ถ้าฐานะเรายากจนลงเราอาจจะลงมาอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่ตึกแถวอยู่ บ้านเช่าอะไรก็ได้นะฮะดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวัยด้วยขึ้นอยู่กับฐานะของเรา
ครับอาจารย์เป็นคำแนะนำที่ เหมือนจะเป็นแบบ อะไรอะ แบบนักแบบเก่าใช่ไหมแต่จริงๆมันยังทรงคุณค่าเลยใช้ได้
เราสามารถคำนวณได้บางคนบอกนะบุเนี่ย เราต้องใช้ Chat GPT ในการคำนวณเพราะว่ามันส่งบอกคำสั่งผิดมันก็คำนวณมาผิดอีกอะนะมันยังคำนวณด้วย โปรแกรมทางการเงินไม่เป็นเลยนะเช็ค Excel ยังไม่เป็นเลยเนี่ยนะได้แต่ถาม Chat GPT อย่างเดียวเนี่ยอันนี้แต่ว่าเราเป็นคนยอมจำนนนี่คนรุ่นใหม่อะไรที่เป็นคนยอมจำนนอยู่ดีๆไปถาม Chat GPT มันก็ไปถามสามเจ้าไปเสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ยโอ้อย่างนี้นะเป็นคนยอมจำนนขาดความคิดที่ปฏิวัติขาดความคิดที่จะคิดแบบใหม่ๆอย่างนี้นี่ เจริญยาก
ครับ